ค่ะ สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็เป็นเวลาหนึ่งเหมือนกันที่เราไม่ได้พบกันนะคะ จากด้วยสถานการณ์ที่ที่ที่เป็นอยู่เวลานี้นะคะ แต่ว่าก็ได้เคยสัญญากันไว้ว่าเวลาที่เรามีการพัฒนาพวกโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็การพัฒนานวัตกรรมเนี่ย ก็จะมีการอัปเดตให้กับทางสื่อมวลชนเนี่ยได้ทราบเป็นระยะระยะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีการ โฟกัสไปมากหน่อยในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็การฟื้นฟูจากสถานการณ์โควิดนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยอาจจะชะลอไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะ เราก็ยังมีการทำอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาอัปเดตให้พวกเราได้ทราบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะได้มีการพัฒนาโครงการ ซึ่งเราเรียกว่าโครงการ Smart Financial and Payment Infrastructure for Business นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการชำระเงิน แล้วก็ทางด้านการทำการค้าดิจิทัลนะคะ ทางสำหรับภาคธุรกิจนะคะ อาจจะขอ recap นิดนึงนะคะว่า ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ให้ความสำคัญนะคะเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ผลักดันให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการชำระเงินของประเทศเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตัวระบบพร้อมเพย์ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานการโอนเงินรายย่อยแบบ real time นะคะที่ที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้บริการค่อนข้างมาก แล้วก็มีผู้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยจำนวนเกือบ หกสิบเจ็ด ล้านหมายเลขนะคะ ยอดการใช้งานเนี่ยก็เฉลี่ยเกือบ สามสิบ ล้านรายการต่อวันนะคะทำให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนก็มีการใช้การชำระเงินหรือโอนเงินเนี่ยในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ การมีโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาได้หลากหลายและกว้างขวางดังกล่าวเนี่ยจะเห็นว่ามันทำให้สามารถมีการพัฒนาบริการต่างๆที่ต่อยอดบนระบบพร้อมเพย์ได้อย่างหลากหลายแล้วก็มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว คิว อาร์ Code หรือว่าการรับบริจาค ผ่านตัว คิว อาร์ Code ที่ลิงก์กับการบันทึกการลดหย่อนภาษี หรือว่าในเรื่องของการชำระบิลข้ามธนาคาร รวมทั้งการขยายบริการไปยังต่างประเทศด้วย ทีนี้เนี่ยการบริการที่หลากหลายเหล่านี้เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรองรับการใช้งานสำหรับภาคประชาชนเนี่ยมากกว่านะคะ ในขณะที่ภาคธุรกิจเองเนี่ยก็ยังขาดบริการที่ช่วยให้ การชำระเงินหรือการทำรายการทางการค้าเนี่ยยังไม่ค่อยสะดวกอยู่ค่อนข้างมากนะคะ จึงเป็นที่มาของการร่วมมือกันระหว่างทางธนาคารแห่งประเทศไทย ทางภาครัฐ ทางภาคธุรกิจ แล้วก็ทางภาคการเงิน ในการออกแบบแล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกลางสำหรับในเรื่องของการรับส่งข้อมูล การชำระเงิน แล้วก็การชำระภาษีทางดิจิทัล ซึ่งการทำรายการเหล่านี้ค่ะจะเอื้อให้มีความสะดวกมากขึ้น แล้วก็มีลักษณะเป็น end to end Digital Transaction นะคะ การพัฒนาโครงการดังกล่าวอะค่ะเราได้ยึดหลัก หลักการที่สำคัญด้วยกันนะคะ คือหลักการในเรื่องของการที่จะเปิดกว้างให้มีการเชื่อมต่อกันข้ามธุรกิจหรือองค์กรกันได้นะคะ ในเรื่องของการที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะมีความเสถียรนะคะ แล้วก็สามารถขยายตัวรองรับบริการต่างๆ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีการกำกับดูแลที่มีการจัดรูปแบบการจูงใจที่เอื้อให้เกิดการใช้งานที่เหมาะสมนะคะ เหล่านี้ก็คือเป็นหลักการที่เราใช้ในการพัฒนาตัวโครงสร้างพื้นฐาน ทีนี้เนี่ย มาดูกันว่า เอ่อทำไมเราถึงลุกขึ้นมาทำพัฒนาโครงโครงสร้างพื้นฐานอันนี้นะคะ ปัจจุบันเองเนี่ยทางภาคธุรกิจเองอะค่ะเขาก็มีอุปสรรคในการทำธุรกรรมการซื้อขายระหว่างกัน โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยๆเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการขายสินค้าเนี่ยในการที่ผู้ขายจะมีการจัดทำใบแจ้งหนี้ หรือว่ารวมถึงใบกำกับภาษีเพื่อเตรียมให้ผู้ซื้อเนี่ย เวลาการจัดส่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังในรูปแบบที่เป็นเอกสารนะคะ แล้วก็มีการจัดส่งกัน ซึ่งซึ่งการจัดในรูปแบบเอกสาร แล้วก็มีการจัดส่งไปให้ผู้ ผู้ซื้อเนี่ยก็ทำให้มีต้นทุนนะคะ แล้วก็บางครั้งเองเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่าสูญหาย ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อส่งสินค้าแล้วก็เอกสารไปแล้วเนี่ยผู้ซื้อก็จะทำการชำระเงินนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อาจจะมีหลายช่องทางทั้งการออกเช็ค การโอนเงิน แต่ว่ารูปแบบดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์ตรงกับความต้องการมากนักนะคะ เช่นในเรื่องของการวงเงิน วงเงินการชำระ หรือรูปแบบการชำระ จากนั้นเนี่ยทางทางผู้ที่ ขายเนี่ยค่ะก็ต้องการติดตามใบเสร็จนะคะไปลงบัญชีกระทบยอดต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีกระบวนการในการส่งใบเสร็จ รวมถึงการชำระภาษีด้วยนะคะ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาแล้วก็มีต้นทุน รวมทั้งมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดแล้วก็สูญหายได้ จึงเป็นที่มาว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ร่วมกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะได้มีการผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนี้ขึ้น เพื่อจะช่วยสนับสนุนให้ทางภาคธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกรรมทางดิจิทัลได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนของการทำรายการค่ะ ทีนี้เนี่ยมาดูว่าในต่างประเทศเนี่ยนะคะ มีการพัฒนาลักษณะแบบนี้เนี่ยมากน้อยเพียงไรนะคะแล้วก็มีประเทศไหนได้ทำบ้างนะคะเดี๋ยวคุณณพงษ์ธวัฒน์จะเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าดูของต่างประเทศเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆต้องบอกว่า เอ่อเรื่องของการทำธุรกรรมที่เป็น บี ทู บี เนี่ยในต่างประเทศก็มีการพัฒนาไปไกลมากนะครับ หลายประเทศก็มีการทำเอ่อเป็นช่องทางดิจิทัลค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนี่ต้องบอกว่าไทยเนี่ยเราก็อาจจะเป็นประเทศ ที่ยังไม่ได้ทำนะฮะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้รูปแบบของต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมทำกันก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นการทำ โครงสร้างพื้นฐานที่รองรับเรื่อง e-invoice นะครับ ก็คือเป็นการส่งใบแจ้งหนี้เป็นทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดธุรกิจที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยอยากจะมีการเรียกเก็บเงินกัน หรือว่ามีการส่งข้อมูลรายละเอียดการซื้อขายสินค้ากันเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลนั้นน่ะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ แทนที่จะใช้กระดาษเนี่ยก็ส่งเข้ามาเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าบริการด้วยนะครับ ที่จะแลกเปลี่ยนกัน แต่ว่า ตรงนี้ก็อาจจะเห็นว่ามันไม่อยากจะไม่ได้ครบวงจรมากเท่ากับที่เราคิดจะทำ เพราะว่าที่ของไทยเราจะทำเนี่ยเราจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลสามส่วนนะครับ ก็คือข้อมูลของการส่งข้อมูลเรื่อง invoice ในการเรียกเก็บเงิน ข้อมูลการชำระเงิน แล้วก็สุดท้ายคือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีนะครับ ก็จะครบวงจรสามส่วน ของต่างประเทศเนี่ยหลายๆหลายๆที่เนี่ยจะทำเรื่องส่วนแรกก็คือข้อมูลธุรกรรมที่เป็นการซื้อขายสินค้า แล้วก็ การเรียกเก็บเงินตาม invoice นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีผลการศึกษาอยู่ในหลายๆประเทศนะครับ ว่าจริงๆทำแค่ส่วนเดียวเนี่ยก็มีมีประโยชน์เยอะแล้ว เพราะว่ามันช่วยลดต้นทุน แล้วก็ประหยัดเวลาลงไปได้เยอะนะครับ อย่างของในยุโรปเนี่ยในประเทศเยอรมันเนี่ยก็มีการสำรวจว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจาก invoice กระดาษไปเป็น electronic invoice เนี่ยก็สามารถลดต้นทุนไปได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เนี่ย ต้นทุนที่ลดมันไม่ได้ลดเฉพาะต้นทุนกระดาษ แต่ว่ามันรวมถึงค่าใช้จ่ายของคน ค่าใช้จ่ายแรงงาน การขนส่งที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ลดไปได้เยอะมากๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอมีข้อมูลที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถนำข้อมูลเนี่ยครับไปใช้ในการขอสินเชื่อกับธนาคารได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ธนาคารเองก็สามารถมีข้อมูลอื่นๆที่ใช้ในการวิเคราะห์ คุณภาพของลูกหนี้ได้นะครับ จากเดิมเนี่ยอาจจะใช้ข้อมูลพวก statement เงินเข้าเงินออกดูจาก statement ของธนาคารเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้ามีรายละเอียดว่ามีการซื้อขายสินค้าอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ธนาคารมั่นใจได้มากขึ้นว่า ตัวข้อมูลเนี่ยมีบริษัทเนี่ยมีข้อมูลที่เขามีการซื้อขายสินค้าจริงนะครับ อย่างในตัวอย่างในประเทศชิลีเนี่ยพอมีการทำระบบ e-invoice เนี่ยก็มีการต่อยอดมาทำเรื่องของการให้สินเชื่อนะครับที่เรียกว่าเป็น e-factoring ก็พบว่ามีการให้สินเชื่อผ่าน e-factoring เนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างมากถึง ประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญ ยู เอส เลยนะครับในปี สองพันสิบหก อีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยลด ได้ดีเลยก็คือเรื่องของการลดมลภามลภาวะนะครับเพราะว่าพอต้องใช้กระดาษต้องมีการเดินทางมี messenger ขนส่งเอกสารเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยเรื่องพวกคาร์บอนต่างๆนะฮะที่จะเกิดจากการใช้กระดาษเกิดจากการปล่อยควันพิษนะฮะอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ในเชิงสภาพแวดล้อมที่ได้ด้วยนะครับซึ่งอย่างในยุโรปเนี่ยเขาก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับก็พบว่าจะช่วยลด เรื่องของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยได้ถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้เฉพาะ part ที่เป็นเรื่องของการ เปลี่ยนจาก invoice ที่เป็นกระดาษมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็อย่างในในประเทศแถวเอเชียเองเนี่ยอย่างในสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ ก็มีการทำระบบลักษณะนี้ด้วยแล้วก็มีการต่อยอดทำจากที่เป็น domestic trade คือซื้อขายในประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดด้วยว่าถ้าอนาคตธุรกิจอยากจะนำไปซื้อขายกับต่างประเทศนะครับก็ไอตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ช่วยสามารถต่อยอดไปเรื่องของการทำการค้าขายต่างประเทศได้ด้วยนะครับ
ทีนี้กลับมาประเทศไทยบ้างนะคะว่าในเรื่องของกลไกแล้วก็รูปแบบที่เราออกแบบไว้สำหรับการรองรับการทำธุรกรรมทางการค้าดิจิทัลเนี่ยเราออกแบบไว้ยังไงนะคะอาจจะแบ่งให้เห็นเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะคะส่วนแรกเนี่ยที่ที่เราเห็นเป็นกล่องบนเนี่ยค่ะก็คือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานกลางนะคะซึ่งจะรองรับการส่งข้อมูลทางการค้าต่างๆรวมถึงข้อมูลการชำระเงินแล้วก็ข้อมูลภาษีนะคะทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้สามารถทำธุรกรรมแบบดิจิทัลได้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางแบบที่เราเรียกว่าเป็น end to end นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริการที่เราจะ พัฒนาที่จะให้สามารถส่งข้อมูลใบแจ้งหนี้ข้อมูลการซื้อขายแล้วก็ข้อมูลการชำระเงินพร้อมใบเสร็จรับเงินเนี่ยรวมถึงใบกำกับภาษีแล้วก็ใบเสร็จรับเงินของภาษีได้ในคราวเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นบริการแรกๆที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ให้บริการสำหรับโครงสร้างพื้นฐานนี้นะคะ สำหรับส่วนที่สองเองเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกล่องสีส้มๆนะคะ อยู่อยู่ด้านล่างนะคะส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นการพัฒนาบริการที่เพิ่มต่อยอดจากการทำธุรกรรมทางการค้าดิจิทัลนะคะซึ่งเราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็น Digital Supply Chain Financing Platform นะคะ ซึ่งตัวบริการเนี่ยค่ะจะเอื้อให้ทางธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกรรมทางการค้าดิจิทัลเนี่ยแล้วก็มี Digital Footprint นะคะซึ่งจะช่วยให้ได้รับการพิจารณาสินเชื่อได้สะดวกมากขึ้น ซึ่งในส่วนที่สองเองเนี่ยค่ะจะเป็นการพัฒนาของสมาคมธนาคารนะคะแล้วก็ร่วมกับผู้ประกอบธุรกิจซึ่งจะมีการพัฒนาแล้วก็สามารถจะเปิดเริ่มเปิดให้บริการได้ภายในปีนี้นะคะซึ่งรายละเอียดก็คงจะมีการแถลงต่อไป ทีนี้เนี่ยถ้าจะให้เห็นชัดๆว่าโครงการนี้เนี่ย มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะทั้งกับภาคธุรกิจทั้งกับผู้ให้บริการนะคะทั้งกับภาครัฐแล้วก็ สุดท้ายก็คือในเรื่องของประเทศเองเนี่ยค่ะจะเห็นว่าทางภาคธุรกิจเนี่ย สิ่งที่จะได้รับประโยชน์ก็คือว่าทำให้กระบวนการทางการค้าเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถจะลดต้นทุนทางด้านการเดินทางด้านเอกสารนะคะการชำระเงินก็สามารถทำได้คล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีข้อมูลในการบริหารจัดการรวมทั้งเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อด้วย สำหรับผู้ให้บริการเองเนี่ยซึ่งก็จะเป็นทั้งภาคการเงินแล้วก็เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มการค้าต่างๆเนี่ยค่ะก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานนี้นะคะนำไปพัฒนาบริการที่หลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ในส่วนของเป็นภาครัฐเองอะค่ะก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพของการให้บริการนะคะช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ที่สำคัญก็คือลดพวกปริมาณเอกสารต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีปริมาณอยู่มากมายเนี่ยแล้วก็สามารถใช้เป็นช่องทางในการส่งความช่วยเหลือได้ในระยะต่อไป แล้วก็สุดท้ายเองก็คือว่าเอ่อเอ่อเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนโครงการนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายเพราะว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ประกอบการแล้วก็หน่วยงานต่างๆมากมายนะคะในส่วนของที่เป็นภาครัฐเองเนี่ยค่ะก็จะมีทางกรมสรรพากรแล้วก็สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่มาร่วมให้ความเห็นแล้วก็ร่วม พัฒนาแล้วก็เซตพวกมาตรฐานต่างๆนะคะ ทางด้านภาคการเงินเองอะค่ะก็ครบทุกสมาคมทางด้านการเงินนะคะทั้งสมาคมธนาคารไทยสมาคมนานาชาติธนาคารนานาชาติสมาคมของสภาธนาคารรัฐนะคะแล้วก็สมาคมการค้าผู้ให้บริการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ไทย สำหรับทางภาคธุรกิจเองอะค่ะก็เป็นทั้งสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยซึ่งก็จะมีการให้บริการเกี่ยวกับการออกใบกำกับภาษีหรือการทำระบบบัญชีให้กับธุรกิจจำนวนมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือบริษัท เอ็น ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ นะคะซึ่งเป็นผู้พัฒนาแล้วก็ให้บริการระบบกลางค่ะก็วันนี้อาจจะมาอัปเดตให้ทางสื่อมวลชนทราบนะคะความคืบหน้าของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมทำกับหน่วยงานต่างๆค่ะ เดี๋ยวเชิญสอบถามได้ค่ะ
อยากสอบถามว่าถ้าเกิด การที่เราใช้ตัว Smart Infrastructure เราบอกว่ามันก็ลดต้นทุนภาคธุรกิจ อันนี้คือแบงก์ชาติคิดว่าจะลดได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ แค่ไหนแล้วก็ ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถจะไปติดต่อแบงก์ได้เองหรือเปล่าหรือว่าต้องรอจะเริ่มเมื่อไหร่
ครับก็มีคำถามว่าตัว Smart Financial and Payment Infrastructure เนี่ยน่าจะช่วยลดต้นทุนให้กับภาคธุรกิจได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆต้องเรียนว่าถ้าเราดูจาก กระบวนการการทำธุรกิจของธุรกิจไทยในปัจจุบันเนี่ยก็จะพบว่ามันมีการใช้เรื่องเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกที่ลดได้เลยคือตัวเอกสารที่เป็นเป็นใบ invoice เป็นปึกๆเลยเนี่ยนะฮะอันนั้นน่าจะลดได้ ซึ่งถ้าเราดูจำนวนเนี่ยธุรกิจไทยเนี่ย เอส เอ็ม อี ประมาณ สองสาม ล้าน สอง สาม สอง สามล้านรายนะครับ แล้วก็ธุรกิจใหญ่ๆอีก เพราะฉะนั้นปริมาณการค้าทั้งหมดเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลย เหล่านี้ถ้าเกิดเข้ามาใช้ตัว infrastructure ตรงนี้ครับ จะช่วยลดต้นทุนเรื่องของการไม่ต้องจัดพิมพ์กระดาษใช่ไหมฮะพอไม่ต้องพิมพ์กระดาษ ไม่ต้องมี messenger ไปส่ง ส่งกระดาษ ส่ง invoice ไม่ต้องรอรับใบเสร็จเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นทุนที่ลดไปได้ส่วนใหญ่ ถ้าดูของต่างประเทศเนี่ยเขาลดตรงนี้ไปได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันถูกมาก กับอีกส่วนหนึ่งที่จะได้ประโยชน์ขึ้นมาก็คือว่าเรื่องของการชำระเงินนะฮะจากปัจจุบันเนี่ย ด้วยลักษณะการทำธุรกิจของในไทยเนี่ย ธุรกิจเขาจะมีเรียกว่าเป็นรอบในการวางบิล เช่นสมมติบริษัทขายของขายของไปแล้วเนี่ยจะไปส่งเรียกเก็บเงินเนี่ยมีเวลาจำกำหนดไว้ เช่น ไปเรียกเก็บเงินกับผู้ซื้อเนี่ยได้เดือนละสองครั้งนะ ทุกวันที่ สิบห้า กับ สามสิบเนี่ยสมมุตินะฮะแต่ว่าสมมุติส่งของไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยจะไปเรียกเก็บเงินได้จริงๆคือวันที่สิบห้า แล้วก็สมมุติวันที่สิบห้าเกิดเอกสารไปไม่ครบ ต้องไปรออีกสิบห้าวัน ถึงจะเรียกเก็บเงินได้นะ แล้วจ่ายได้เงินจริงๆก็รอไปอีกตาม credit term นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ ตัว infrastructure เนี่ยจะช่วยให้การเรียกเก็บเงินเนี่ยสะดวกขึ้น ไม่จำเป็นต้องรอเป็นรอบแล้ว ส่งของไปปุ๊บก็สามารถเรียกเก็บเงินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าการที่จะใช้บริการเนี่ยใช้ผ่านช่องทางไหนนะครับ ตัว Smart Infra เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานตรงกลาง ที่จะเชื่อมโยงกับธนาคาร หรือว่าตัวผู้ให้บริการแพลตฟอร์มในการทำเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจก็สามารถใช้ได้ผ่านธนาคาร แล้วก็ตัวผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือถ้าเมื่อมีการเปิดให้บริการแล้วเนี่ยในช่วง ไตรมาสสี่ของปีหน้าเนี่ยที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็สามารถติดต่อทางทางธนาคารได้เลย หรือว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มได้ ที่จะใช้บริการนี้ได้นะครับ
อาจจะขยายความนิดนึงก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราให้เห็นว่ามีสองส่วนด้วยกันใช่ไหมคะส่วนส่วนส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานกลางซึ่งอันนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนานะคะคาดว่าจะเปิดให้บริการได้เนี่ยคงเป็นครึ่งหลังของปีหน้านะคะแต่ส่วนที่จะเปิดให้บริการก่อนนะคะก็คือส่วนที่เรียกว่าตัวเป็น supply chain financing นะคะ Digital Supply Chain Financing อันนี้จะเปิดให้บริการก่อนก็คือภายในเดือนนี้ค่ะเดี๋ยวคงจะได้รับทราบรายละเอียดต่อไปค่ะ
มีมีสื่อถามมานะคะบอกว่า Trade and Payment ระยะแรกจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่
ก็อันนี้ก็คือตอบตอบไปแล้วว่าเมื่อกี้มีคำถามว่าจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่นะคะในส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนแรกเลยเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกลางซึ่งจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาระบบเนี่ยก็ค่อนข้างมีความซับซ้อนเนี่ยเราก็จะคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในครึ่งหลังของปีหน้านะคะส่วนส่วนที่สองเนี่ยค่ะที่จะเปิดให้บริการก่อนก็คือตัวที่เป็น Digital Supply Chain Financing ค่ะ
และเฟสถัดไปที่แบงก์ชาติบอกว่า
ครับมีคำถามว่าจากจากสองเฟสที่ที่พูดถึงไปเนี่ยแล้วจะมีการพัฒนาเฟสที่สามหรือเปล่านะครับก็จริงๆด้วยด้วยตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันสามารถรองรับการต่อยอดการส่งข้อมูลต่างๆได้นะครับ ตัวอย่างเช่นอย่างอย่างวันนี้เราเริ่มเฟสแรกก่อนจากข้อมูลที่เป็นสามส่วนด้วยกันหนึ่งคือข้อมูลการซื้อขายสินค้าสองคือข้อมูลการเรียกเก็บเงินนะครับแล้วก็สามคือข้อมูลภาษีซึ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภาษีเช่นพวกใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเนี่ยปัจจุบันมันจะวิ่งไปที่กรมสรรพากรนะครับแล้วก็วิ่งไปหาบริษัทที่เป็นผู้ซื้อนะครับซึ่งจริงๆ part ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในเฟสถัดไปเนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับเช่นถ้ามันมีข้อมูลอื่นๆที่จะวิ่งไปหาหน่วยงานภาครัฐอื่นๆเนี่ยและอาจจะช่วยให้ภาคธุรกิจเขาสะดวกขึ้นนะฮะในการที่จะติดต่อกับภาครัฐเนี่ยตรงนี้ก็เป็น use case หนึ่งที่สามารถพัฒนาต่อในอนาคตได้นะครับแล้วก็สองก็คือข้อมูลการซื้อขายสินค้าที่มันวิ่งผ่านตัว infrastructure ตรงกลางเนี่ยมันก็สามารถเอาไปใช้ทำอย่างอื่นต่อยอดได้อีกนะครับเช่นเรื่องของการเอาไปทำอาจจะเป็น credit scoring ที่ประเมินความสามารถในการกู้ของธุรกิจนะฮะอันนั้นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ก็เข้าใจว่าคำถามหมดแล้วก็วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชนมากนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ